LWS Wisdom
ท่ามกลางปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ส่งผลต่อสุขภาพของใครหลายๆคน ในวันนี้เรามาดู สาม วิธีที่ช่วยป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า และช่วยเพิ่มคุณภาพอากาศภายในบ้านกันค่ะ วิธีที่หนึ่ง สร้างพื้นที่สีเขียวภายในบ้าน วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายและเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด คือการปลูกต้นไม้ที่มีคุณสมบัติในการดูดซับและกำจัดสารพิษที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศ เช่น สารฟอร์มาลดีไฮด์ ไตรคลอโรเอทิลีน เบนซิน และสารมลพิษอื่นๆ ตัวอย่างต้นไม้ที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ เช่น ต้นเดหลี พลูด่าง กล้วยไม้ ยาบีรา ว่านหางจระเข้ หรือลิ้นมังกร วิธีที่สอง ใช้วัสดุก่อสร้างที่มีคุณสมบัติฟอกอากาศได้ ในปัจจุบันผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างหลายๆค่าย มีการนำนวัตกรรมการดักจับฝุ่นและฟอกอากาศ ใส่เข้าไปในวัสดุก่อสร้างด้วย อย่างเช่นกระเบื้องฟอกอากาศ ที่สามารถปล่อยไอออนลบเพื่อดักจับฝุ่นในอากาศรวมถึง PM สองจุดห้า ได้ หรือการใช้สีทาบ้านที่สามารถฟอกอากาศด้วยการสลายมลพิษหรือสารระเหยที่เป็นอันตราย เช่น สารฟอร์มาลดีไฮด์หรือแอมโมเนียเป็นต้น วิธีที่สาม ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศและระบบแรงดันบวก อีกหนึ่งวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน คือการติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ เพราะเป็นวิธีที่แก้ปัญหาได้เร็วและเห็นผลได้ดีที่สุด นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมแรงดันบวก หรือ Positive Air Pressure ที่จะดูดอากาศจากภายนอกเข้ามา ในขณะเดียวกันก็ฟอกอากาศผ่านตัวกรอง เพื่อสร้างแรงดันบวกภายในบ้าน ทำให้ฝุ่นและอากาศเสียถูกผลักออกนอกบ้าน ผ่านรอยต่อหน้าต่างและประตู และเราหวังว่าทั้งสามวิธีนี้ จะช่วยทำให้บ้านของทุกคนมีคุณภาพอากาศที่ดี และช่วยส่งเสริมสุขภาวะในการอยู่อาศัย อย่าลืมติดตามความรู้ดีๆ ที่ LWS Wisdom